วันนี้ลงสนามหน่อยวะ มาจับหมูหน่อย เอาเข้าแล้ว ไอ้หนุ่ม
ว่าไงนะวันนี้เอาอะไร
เนี่ยเหลือองค์เดียวแล้วพระอะไรไอ้หนุ่ม
ไม่รู้ ผมมาเฝ้าร้านให้เพื่อนเนี่ยเพื่อไปต้มน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จกูแน่งานเนี้ยเพื่อนไปต้มน้ำ ไอ้หนุ่มมาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ดิ 3,000ได้ปะ
โอเค 3,000 นะ โอเคเรียบร้อยนะ แถมกล่องนี้แล้วกันนะ บอกเป็นคนระยองดีกว่าวะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มีพระเนี่ยพระ ของพ่
สีผ้าอะไรครับผม
อผมที่ผมอยู่ที่ระยอง พระระยองพ่อให้มาตอนวัยรุ่นเนี่ยตัวเนี้ย
ขอชมหน่อยนะครับผม
ได้ครับ
เจริญบอลสอง
โอ้พี่รู้นี่
ผมกุทิม
พี่โอ้พี่เล่นนี่
ไม่เช่าเล่นเล่นเล่น ก็อยู่ที่ราคานะพี่นะ ถ้าราคาไหวก็สู้พี่ ราคาได้เดิมด้วย ได้เดิมในนี้ตลับเพชรเนาะ
โอ้สมบัติพ่อตอนที่พ่อผมใส่เพชรมาตั้งแต่ตอนผมนุ่มๆ
ก็ราคายังไม่แพงดีสมัยนั้น
โอ้ตอนนั้นยังไม่แพง
ใช่อย่างนี้พี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
มัน มีในใจผมก็ 4-5 แสนนะ
4-5 แสนเนาะ ไม่น่าจะได้พี่ตอนเนี้ย เอาแบบว่าให้ได้เสียเลยนะขอต่อแล้วกันได้มาแล้ว 250,000ได้ไหม 250,000
เฮ้ยกูพาตั้งแต่สำเนียงเสียงกูออกกูพันแล้วกูจะปลอมคนระยองแม่งกดกู200,000 กว่า สามมาไหวไหมพี่
สามเหรอ
ขากรอบผมด้วยนะเพชรด้วยนะวิบวับเลยนะ
อันนี้ถือว่าแบ่งกันนะพี่นะ ได้มาร้านเราก็ต้องเช่าอะครับพี่300,000เนี่ยผมจบให้
โอ้ยพี่นี่
ราคานี้จบให้เลย
สุดยอดนะ
ใช่ นี่ก็เป็นเหรียญลง
ชื่อร้านพี่นี่ร้านอะไรเนี่ยผมเดินมาหลายร้านแล้วไม่มีใครจบให้ผมเนี่ย
ผมบอยพระแท้ครับ
บอยพระแท้ผมโบพะโลครับฝากด้วยครับ
บอยพระแท้ หน้าพี่คุณนะ
มีอะไรเดี๋ยวได้ซื้อขายกันเงินเข้าแล้ว
เฮ้ยไอเล ขายไม่ได้ไงเนี่ยพระ3,000เนี่ย
ไปเที่ยวไหนดีวะเนี่ย
เจ็บใจแล้วมึงให้กล่องเข้าไปด้วย
มันทะเลาะอะไรกันวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เสียงดังเว้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เกรงใจร้านพระแถวนี้เลยทะเลาะอะไรกันวะ
แล้วมึงไม่มาดูนะขายไม่ได้ไง 3,000 โหกูก็ไม่รู้เหมือนกันโหลุกเลยเก็บโต๊ะเลย
เอา
ตายแล้วอย่างนี้ไปกลับบ้าน